ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับหลังจากที่ผมทำคลิปนะครับ ลงไปนะครับ เด็ดใบเด็ด เด็ดใบล่างออกนะครับ ผลออกมาสี่ห้าวันนะครับเริ่มแขนงเริ่มออกแล้วนะครับเห็นไหมครับเยอะมากนะครับ เริ่มแตกแขนงออกมาเมื่อก่อนไม่มีเลยนะครับแขนงอั้นไว้หมดนะครับ ไม่ไม่ออกครับพอผมเริ่มนะครับเด็ด นะครับ ลิใบออกนะครับนี่ครับผลออกมานะครับแขนงออกเยอะนะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่แขนงออกมาเยอะแล้วครับเห็นไหมเริ่ม เริ่มออกนะครับ ยอดก็เริ่มแตกออกนะครับ นี่ดีแบบนี้เองครับนี่การทำเกษตรมันไม่ตายตัวนะครับ เริ่มออกมานะครับ การทำ องุ่นนะครับก็คือถ้าแขนงตัวนี้เขาออกเยอะนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ยิ่งออกเยอะนะครับยิ่ง มีผลผลิตเยอะนะครับเพราะว่านี่ เขาเรียกแขนงละช่อนะครับอ่ากิ่งแขนงแขนงละช่อ แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับนี่แขนงออกมาดีมากนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่คือการทำองุ่นนะครับ นะครับแขนงเยอะยิ่งได้ผลผลิตเยอะนะครับ ลองลิใบด้านล่างออกนะครับต้องปลูกได้ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนก่อนนะครับ นี่แล้วก็ เด็ดยอดตรงปลายด้วยนะครับเด็ดยอดตรงปลายนะครับว่าให้เขามีแขนงเยอะๆนะครับถ้าเราไม่เด็ดยอด ยอดก็จะพุ่งยาวไปอย่างเดียวนะครับเขาจะไม่มีแขนงให้เรานะครับ เราก็ต้องมาทำแขนงคือเหมือนเรา เขาเรียกว่าการ หยุดยอดนะครับเพื่อเลี้ยงแขนงเพื่อให้แขนงเขาแตกออกออกเห็นไหมครับนี่ครับ หยุดยอดหยุดยอดข้างหน้าก่อนนะครับไม่ให้เขายาวออกไปไปเรื่อยๆนะครับ ครับไม่ให้เขายาวออกไปให้เขาหยุดไว้ก่อนเพื่อจะ มีแขนงตัวนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ ยอดพุ่งดีมากนะครับ นี่ นี่คือแขนงนะครับแขนงที่เขาจะมี ผลผลิตให้เรานะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับลองเอาไปทำดูนะครับ อ่าถ้าผมรู้ผมก็จะบอกถ้าผมไม่รู้ผมก็จะถามให้นะครับถามพี่ปุ้ยกับพี่สายันให้นะครับพี่ วินให้นะครับผมโอเคครับ